คุณผู้ชมครับจากปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เพื่อให้ประสบนิกรชาวไทยได้ใช้ชีวิตอย่างเพียงพอ ผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนจึงได้น้อมนำเอาปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง มาทำโครงการบัญชีครัวเรือน เพื่อให้ตำรวจซึ่งเป็นอาชีพที่มีรายได้น้อย รู้จักจัดสรรเงินที่มีเพื่ออดออม และใช้อย่างประหยัดเพื่อสร้างอนาคตให้กับครอบครัวชิปโฟกัสเรื่องนี้กับคุณธนิตโคสะธินกร
สมุดบันทึกรายรับรายจ่ายเล่มนี้กลายเป็นสิ่งเตือนใจสำคัญ ที่ทำให้ผู้ที่เข้ารับการอบรมตามโครงการบัญชีครัวเรือนได้เปลี่ยนชีวิตใหม่ จากเดิมที่เงินไม่พอใช้ เป็นผู้ที่มีเงินเก็บ และไม่เกิดความเครียดเรื่องเงิน ซึ่งเป็นปัญหาหลักของการทะเลาะกันในครอบครัว พลตำรวจโทพงษ์พัฒน์ฉายาพันธ์ผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง เปิดเผยว่าโครงการบัญชีครัวเรือน ซึ่งเริ่มดำเนินการเมื่อเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมา เป็นการแก้ปัญหาให้กับตำรวจที่มีรายได้น้อย ให้รู้จักหาวิธีการสร้างรายได้อย่างถูกกฎหมาย โดยมีวิทยากรให้ความรู้การวางแผนการใช้เงินอย่างถูกต้อง โดยเฉพาะการไม่ใช้จ่ายอย่างฟุ่มเฟือย นอกจากนี้ยังแนะวิธีการออมเงิน เพื่อเป็นการสร้างคุณภาพชีวิตให้ดีขึ้น เพื่อไม่ให้เกิดความเครียด โดยเป็นการน้อมนำเอาปรัชญาทางเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้
ทฤษฎีเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ย สามารถเอามาทำอะไรได้หลายอย่างที่เรียนให้ทราบไปแล้วสร้างชาติได้เลย ฮะ แล้วก็ทางกองบัญชาการสอบสวนกลางก็น้อม นำเอาทฤษฎีนี้เนี่ยมาแล้วก็มาพัฒนา ในเรื่องของบุคลากรเนี่ยโดยใช้ทฤษฎี นี้เป็นหลักนะครับเพราะนั้น ก็ต้องถือว่าพระองค์ท่านทรงพระเมตตาที่พระราชทานทฤษฎีที่ ถือว่าสำคัญแล้วก็ตรง กับ สิ่งที่เราจำเป็นต้องใช้อยู่นะครับ ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่เราต้องสำนึกนะครับ
โดยผู้เข้ารับการอบรมทุกคนจะต้องเข้ารับการประเมินผลทุก 6 เดือน เพื่อตรวจสอบว่าหลังฝึกอบรมแล้ว สามารถแก้ปัญหาเรื่องหนี้สินได้จริงหรือไม่ ทั้งนี้ผู้เข้ารับการอบรมต่างยอมรับ ว่าการอบรม ทำให้รู้จักการใช้เงินอย่างมีคุณค่า และทำให้มีเงินเก็บ แม้จะมีรายรับเท่าเดิม
ทำตามเราดีใจ ก็ทำแบบ มันแบบมันวันไหนไม่ได้ทำมันก็เราก็จดจดจดแล้วเราก็ประหยัด ก็ดีใจ แล้วลูกมันมีผลถึงลูกเราด้วย
ผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางยืนยัน ว่าผลที่ได้จากโครงการบัญชีครัวเรือน ไม่เพียงแต่จะทำให้ตำรวจไม่มีหนี้สินแล้ว ยังทำให้ตำรวจทำหน้าที่รับใช้ประชาชนได้อย่างเต็มที่ เพราะไม่มีความเครียดรบกวนการทำงาน แทบไม่น่าเชื่อนะครับว่าสมุดเล่มเล็กๆเล่มนี้นะครับซึ่งเป็นสมุดบันทึกรายรับรายจ่ายตามโครงการจัดทำบัญชีครัวเรือน ซึ่งภายในนะครับก็เหมือนกับ รายการทั่วไปก็คือมีรายรับรายจ่าย แต่ทั้งหมดกลับเป็นกุศโลบายที่ทำให้ผู้ที่ได้รับการอบรมในครั้งนี้ เลือกที่จะอดออม แต่ไม่ว่ายังไงนะครับ สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือผู้ที่เข้ารับการอบรมจะต้องมีจิตใจที่เข้มแข็ง เพื่อที่จะทำการอดออม แล้วก็ทำให้ปัญหาทั้งหมดโดยเฉพาะเรื่องเงินผ่านไปได้ ตามโครงการคำว่าเศรษฐกิจพอเพียง ธนิต โกษฐินกร NBT News Focus